ด่วนพิเศษสมชื่อจริงๆ กับรถด่วนพิเศษที่ 7 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ ตามหลัง 111 มาติดๆเลย 111 เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเป็นขบวน 7 นะครับ รับพนักงานพขร 1 คน โอเค มาแล้วฮะ เจ้าแห่งความไว ด่วนพิเศษที่ 7 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ นี่นะครับ จอดรับพนักงาน 1 คนนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ โน่นนะฮะ อ่ะ รอทางอยู่นิดหน่อยนะฮะ รอทาง111อยู่ เดี๋ยวให้ดูป้าย กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ จอดรอทางขบวน 111 ที่ออกไปเมื่อกี้นะครับ นี่ไม่จอดชุมแสงนะครับ ไม่จอดชุมแสงนะฮะ จอดรอทาง 111 อยู่ตอนนี้ มีโอกาสก็อยากขึ้นเหมือนกัน ตอนนี้รอทาง 111 อยู่นะครับ ระหว่างที่รถยังไม่ออกนะครับ บ้าก็บ้าด้วยกันวันเนี้ย ไม่สนละ รอทาง 111 นะ โอเค ได้เวลาออกได้ ไปแซงที่วังกะนะครับ โอเค ไปจอดอีกทีที่สะพานหินพิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ ศิลาอาสน์ เด่นชัย บ้านปิ่น นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน และเชียงใหม่ จอดเฉพาะสถานีใหญ่ ไม่จอดสถานีเล็ก โอเค รอทาง 111 เล็กน้อยนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว